เขามีความรู้อย่างนั้นเขาต้องสอนอย่างนั้นก็เรื่องของเขาครับแต่พูดอะไรก็เรียกว่าสมัยนี้มันพระวิปัสสนามันเยอะแยะ
ครับ
แต่ผมไปที่ไหนก็เห็นพระวิปัสสนาอันวิปัสสนามันได้หมายอย่างไร วิปัสสนาแปลว่าเห็นแจ้งรู้จริงต่างเก่าล่วงภาวะเดิมสมาธิก็หมายถึงการตั้งใจมั่นการทำพูดคิดมันมีในตำราเนี่ยครับ สมาธิแปลว่าตั้งใจมั่นเขาว่าอย่างนั้นครับ
แต่อ๋อมันไม่ได้หมายถึงอาการของกายเนี่ยไม่ใช่กายนั่งนิ่งๆนั่งได้นานๆแล้วก็คนนั้นเป็นสมาธิไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นก็สมาธิใต้โมหะอย่างที่ผมพูดแล้วคือเขามีโมหะ
อ๋อ ครับ บางคนผมเห็นตอนนั่งได้24 ชั่วโมงไม่กระดุกกระดิกเลยไม่ฉันข้าวบางทีก็4-5 วัน10 วันอย่างนี้เขาบอกว่าเขาทำสมาธิครับ
ก็ดีครับแต่ว่าผมอันนี้พูดเรื่องสมาธิตอนนี้นะครับ
ครับ
เมื่อผมไปจังหวัดเลยไม่กี่วันนี้มาครับ ก็มีพระองค์หนึ่ง มีอาจารย์ที่เป็นมหาปรริญญา ประโยค 5เขาไว้เขาทำสมาธิได้24 ชั่วโมงแล้วก็มีลูกศิษย์คนหนึ่ง แล้วเขาทำได้24 ชั่วโมงเหมือนกันจะเป็นผู้หญิงลูกศิษย์ เขากำลังจะมาสร้างสำนักเผยแพร่ก็ดีนั่นก็ดีแต่อันนั้นสมาธิใกล้โมหะนะครับถ้าทุกคนไปทำสมาธิอย่างนั้นในเมืองไทยเอา ไปทำสมาธิหมดแล้วใครจะทำนาทำสวน
อ๋อก็ไม่ต้องกินกันไง
ไม่ต้องกินแล้วบัดนี้เอาถ้าทำสมาธิอย่างนั้นหมดแล้วเมืองไทยเนี่ยถ้าหากมีคนต้องการเอาไปเมืองขึ้นแต่แล้วถ้าหากว่ามีศรัทธาทานอย่างนั้น นั่นเราจะไปอยู่ที่ไหนครับลองคิดดูให้มันดีนะครับ ถ้าศรัทธาคนไทยถือพุทธศาสนาศรัทธาพร้อมกันทานทั้งหมดแล้วก็เมืองไทยไปยกให้คนอื่นปกครองแล้วก็เราจะไปอยู่ที่ไหน เป็นเมืองขึ้นเขาสบายไหมคุณ
ก็ใช่สิครับ
คุณไปเป็นเมืองขึ้นเขาเป็นเรียกเป็น ที่ข้าเขาอย่างเนี้ยจะพอใจไหม
ไม่พอใจ
ไม่พอใจก็ไม่ต้องทำอย่างที่คนเขาพูดกันว่าทานทานมันไม่อย่างนั้นครับ
ครับ
ทานหมายถึงการให้อภัยเท่านั้นเองครับท่านว่าการทำสมาธิก็หมายถึงตั้งใจทำการทำงานทำพูดคิดอะไรให้มีสติรู้เท่าทันเหตุการณ์ประสบทั้งปัจจุบันและ ที่อนาคตมันจะมีมาอย่างนั้นอันนี้เพื่อวิปัสสนามองเห็นการใกล้การไกลอย่างนี้ครับวิปัสสนาถ้าจริงๆเราต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นี่ครับ อันที่เขาทำกันนั่นก็ดีครับผมก็ไม่ได้ปฏิเสธเพราะผมก็เคยทำ เนี่ยกำลังเขาจะเผยแพร่ว่า นั่งได้24 ชั่วโมงเขาจะนั่ง7 วันเขาจะไม่กินข้าว คุณคิดอย่างนี้ก็คิดถึงพระพุทธเจ้านะครับ ตอนนั้นพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นพระพุทธเจ้านะครับ เมื่อท่านมาทำทุกขกิริยาไม่ทานอาหารเลยไม่กินข้าวไม่กินน้ำกั้นลมหายใจเนี่ย ก็ไปไหนมาไหนไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นก็ได้เป็นพระอรหันต์ก็คุณ ก็ มันไม่ได้เป็นพระอรหันต์เลยครับพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยแต่สมัยนั้นก็ได้สมาบัติ8นั้นก็ยังไม่เป็นทางพ้นทุกข์นี่ครับมันยังดับทุกข์ดับร้อนไม่ได้
ครับผมก็ได้ยินมาแล้วผมก็ได้ยินหลายๆครับเมื่อสอนทำสมาธิให้นั่งสมาธิแล้วจะบริกรรมหรือว่าภาวนาอะไรต่างๆแล้วก็บอกว่าต้องเห็นแสงเห็นสีนะ ต้องเห็นเทวดานะต้องเห็นพระพุทธรูปนะ ต้องเห็นอย่างนั้นอย่างนี้นะครับสมาธิเนี่ยจะต้องไปเห็นอย่างนั้นเห็นนี้อย่างนี้ครับ เห็นของนอกตัว
โอ้มันไม่อย่างนั้นเขาเข้าใจว่าเขาได้นิมิตอะไรต่างๆอันนิมิตของคนหลงครับ เมื่อคนมีโมหะ จริตนะครับคำว่านิมิต สีแสงสีเทวดานั้นเป็นการคาดคิดคือกิเลสมันตบหน้าครับ
อ๋อ
กิเลสมันตบหน้าเพราะเราไม่มีปัญญา เมื่อมีความหลงแล้วกิเลสมันตบหน้าได้มันก็ไปแสดงลวดลายเราก็เลยไปติด คำว่าสมาธิแปลว่าตั้งใจมั่นเขาว่าอย่างนั้นเลย
เรื่องของใจใช่ไหม
เรื่องของใจคำว่านิมิตแปลว่าเครื่องหมายเขาว่าอย่างนั้นเราก็เลยไปเอาเครื่องหมายเห็นสีแสงสีเทวดานรกสวรรค์เห็นพระพุทธรูปอะไรลอยมาอันนั้นนิมิตโมหะโลกกิเลสตบหน้าครับเป็นอย่างนั้นนะครับ
เป็นเรื่องของการปรุงแต่งคิดคาดเดาเอาเอง ถ้าอย่างนั้นก็คำว่าสมาธิหรือว่าคำว่าการที่ทำจิตใจสงบนี้ไม่ได้หมายถึงว่าไปยึดสิ่งภายนอกที่เป็นรูปเป็นแสงเป็นสีอะไรที่ว่าเป็นนิมิตนะครับ ผมอยากจะให้หลวงพ่อ ได้อธิบายเกี่ยวกับเรื่องนิมิตครับคำว่านิมิตเครื่องหมายที่กำหนดนี่มันเราจะไปเอาอะไรมาเป็นเครื่องหมายครับ ให้หลวงพ่อยกตัวอย่างนี้มา
เรื่องนิมิตคนส่วนมากเข้าใจกันว่าเห็นสีแสงสีเทวดานรกสวรรค์ หรือพระพุทธรูปลอยมาอยู่ที่จิตที่ใจที่ไหนแล้วแต่เขาจะพูดแต่อันนั้นไม่ใช่เป็นนิมิตในทางพุทธศาสนาครับ นิมิตโมหะ นิมิตความหลงเพราะโมหะโตความหลงผิด เมื่อหลงผิดมันก็ทำไม่ถูกทางนะครับคำว่านิมิตเนี่ยครับคำว่าวิปัสสนาแปลว่าการเห็นเครื่องนิมิตแปลว่าเครื่องหมายเครื่องหมายที่ตรงไหนเนี่ยครับ
ครับตรงนี้
คือเครื่องหมายนี่มันมีอยู่ในตัวของเราคือในขณะที่เราเคลื่อนไหว เช่นเรานั่งเราเคลื่อนตัวจะยืนขึ้นอันนี้แหละมีนิมิตแปลว่านิมิตแปลว่ามีสติ ให้มีสติคอยติดตามเช่นเราพลิกมือขึ้นคว่ำมือลงยกมือไปเอามือมา ก็ให้มีสติติดตามอันนี้ว่านิมิตนิมิตแต่เครื่องหมายเครื่องหมายให้สติอยู่ที่การเคลื่อนไหวนี่ครับ
อ๋ออยู่ตรงที่ว่าเราจะทำอะไรก็ให้เอาจิตใจของเราไปกำหนดรู้อยู่ตรงที่นั่นใช่ไหมครับเช่นว่าเราจะเดินไปเรายกขาขึ้นอย่างเนี้ย
อย่างนั้นนะ ครับ
ก็เอาสติของเราเนี่ยไประลึกลงที่ขานั่นเนี่ยเอาขาหรือว่าเอาเท้าของเรานั้นเป็นนิมิตใช่ไหมครับ
นั่นน่ะ นั่นน่ะนิมิต
เป็นสิ่งที่ว่าไปกำหนด
นั่นน่ะ
อ๋อ
เพราะภาษาทางพระพุทธศาสนาว่านิมิตเราเครื่องหมายสมมติเราจะเอาไม้มาแปลงบ้านแปลงเรือน
ครับ
มีความต้องการไม้เพียง2 เม็ดเราไปตัดเอามาจาก3 เม็ดนั่นเพียงเม็ดนั้นก็ใช้งานอะไรไม่ได้นะครับต้องการ2 เม็ดเท่านั้นเองนะเมื่อพระพุทธเจ้าสอนเอาอันพอดีนิมิตเราเครื่องหมาย เมื่อเรามีสติรู้เท่ารู้ทันการเคลื่อนไหวของร่างกายขึ้นพลิกมือขึ้นรู้สึกทั่วพร้อมในตัวของเรานะเมื่อความรู้สึกตัวอย่างที่เขาพูดไว้ในหลักธรรมชั้นสี่ว่าธรรมที่มีอุปการะมาก2
ครับ
อย่าง สติคนระลึกได้สัมปชัญญะคนรู้ตัวให้ระลึกได้ให้รู้ตัวอันนี้ว่าสติแปลว่าเครื่องหมาย คือเรา พลิกตา ก็ให้มีสติรู้นี่เป็นเครื่องหมายอยู่ที่นี้เรียกว่าเรียกสติเข้ามาอยู่ที่นี่ที่ตัวเรา เราหายใจเข้าหายใจออกก็ให้มีสติรู้อันนี้เป็นเครื่องหมายของร่างกายภายนอก เนี่ย แต่สำหรับจิตใจเนี่ยคนอื่นมองไม่เห็น
ครับ
แต่สำหรับนิมิตอันที่ผมพูดเนี่ยพลิกมือขึ้นคว่ำมือลงยกมือไปเอามือมา เดินหน้าถอยหลังเอียงซ้ายเอียงหัวก้มเงยพลิกตาอ้าปากหายใจคนมองเห็นครับเป็นนิมิตภายนอก
อ๋ออันนี้เราจะเรียกว่ารูปนิมิตก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้
เราสติของเรามากำหนดรูป
ครับ
เป็นนิมิตคือเรื่องกายนี่
ครับ
ดูกายพิจารณาดูกายหรือกำหนดที่กายเคลื่อนไหวคู่เหยียดทำการทำงาน
เดี๋ยว ครับ นั่นแหละ
อันนี้เรียกว่านิมิตภายนอกนะครับ
ครับก็พระพุทธเจ้าสอนเอาไว้ท่านจงมีสติอยู่ทุกเมื่อเถิด
ครับ
ความตายจึงจะไม่ตามทันเลยครับ
ครับ
เมื่อเรามีความรู้สึกการทำพูดคิดอะไรต่างๆเราจะไม่ทำผิด
ครับ
ไม่ใช่ตายเน่าเข้าโลงนะครับ
ครับ
คือตายแล้วคนไม่มีความรู้สึกในตัวก็ทำพูดคิดที่ผิดๆก็มันเน่าเหม็น
ครับ
มันเน่ามันเหม็นคือมันเป็นของที่ไม่ดีนี่
อ๋อ
เนี่ยนิมิตมันต้องตอนนี้ครับ
อ๋อนิมิตทีนี้นิมิตที่เป็นนามธรรมครับสมมติว่าเรื่องจิตใจอย่างนี้ครับ
นิมิตตอนนี้คนอื่นมองไม่เห็นครับ
ครับ
จะเห็นได้เฉพาะตัวเราครับกำลังเราทำการทำงานไม่ต้องเอาสติมากำหนดทางรูปกายภายนอกให้มากนะครับตอนนี้
ครับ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 อ๋อ
ต้องคอยดูจิตใจที่มันปรากฏด้วยมันเคลื่อนไหวเหมือนกันกับร่างกายภายนอกจิตใจนี่ก็เหมือนกัน
หมายถึงอารมณ์หรือว่าความคิดที่มันคิดขึ้นมาใช่ไหมครับ
ความคิดมันเป็นอารมณ์เนี่ยครับ
ครับความรู้สึกเนี่ย
ความรู้สึกมันเป็นอารมณ์เรียกว่าธรรมอารมณ์เกิดกับใจนี่ครับ
ครับ ครับครับ
ธรรมารมณ์คือตาเห็น รูปสวยไม่สนใจด้วยครับบัดนี้มันเป็นอารมณ์เข้ามาเนี่ย
ครับ ครับ
พอใจไม่พอใจให้ดูที่ตรงนี้สิครับ
อ๋อเอาความรู้สึกที่ว่าพอใจหรือไม่พอใจนั่นแหละเป็นเครื่องหมายหรือว่าเป็นนิมิต
เป็นนิมิตครับ
ที่เราจะกำหนดรู้ลงไป
ครับ
ดูลงไปเฝ้าดูตรงนี้
ครับ
อ๋อ
แต่ให้รู้สึกตัว
ครับ
เอ๊ะมันพอใจไม่พอใจพอใจแปลว่าอะไรพอใจแปลโมหะ
ครับ
โอ้ความพอใจคือมีโมหะความไม่พอใจเนี่ยก็มีโมหะครับ ส่วนจิตใจของเรามันเป็นปกติอยู่แล้วที่ไม่ปกตินี่ครับเรียกว่ามีอะไรที่ไม่ปกติก็คือโมหะเข้ามาทำงานเข้ามาครอบงำจิตใจจิตใจหรือชีวิตของเรา หรือว่าอะไรครับมันพูดยากเพราะไม่มีตัวตนนะครับมันเป็นปกติเหมือนกับน้ำเอามาเปรียบเทียบกันอย่างนี้พอได้ครับอย่างน้ำในคูในคลองกับน้ำฝนน้ำกัน น้ำในบ่อ คนส่วนมากผมเคยถามน้ำคลองสะอาดไหมเขาบอกว่าไม่สะอาด แล้วถามน้ำ กันสะอาดไม่สะอาดแล้วถามน้ำฝนสะอาดไม่สะอาดไม่สะอาดเท่าไหร่ก็ดีกว่าน้ำคลองแล้วน้ำเจ้าพระยาน้ำทะเลสะอาดไหมไม่สะอาดแต่ความจริงน้ำนั่นน่ะ มันสะอาดแล้วครับที่ไม่สะอาดไม่ใช่น้ำนะครับ
คำว่าตัวน้ำแท้ๆหรือว่าธรรมชาติแท้ๆเนี่ย
นี่ นะครับ
มันสะอาดของมันอยู่แล้วอันที่ไม่สะอาดไม่ใช่น้ำ
มันสะอาดของมัน ไม่ใช่น้ำ
มันเป็นสิ่งอื่นเข้ามาผสมเข้า
เป็นสิ่ง สะอาด
กับน้ำ
แล้วจะเห็นได้ยังไงอย่างที่น้ำสะอาดเอาน้ำแดงเข้ามา
ครับ
มันก็มีสีแดงขึ้นมาเอาน้ำดำก็มีสีดำขึ้นมาเอาน้ำอะไรหรือว่าน้ำสีก็ไม่ใช่น้ำนะครับ
ครับเอาสีผสมเข้าไป
มาผสมกับน้ำเป็นสีอันนั้นเลยตัวชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับ
ครับ
แต่ตัวชีวิตตัวจิตใจของเราจริงๆนั้นมันเป็นปกติมันสะอาดมันสว่างมันสงบอยู่แล้ว
ครับ
นี่พระพุทธเจ้าสอนให้เรามาเห็นอันนี้นี่ครับนี่นิมิตในทางพุทธศาสนา ถ้าเรามาเห็นอันนี้เลยเราเห็น เรามีเราเป็นเราเข้าใจสิ่งที่มันปรากฏขึ้นมานั้นไม่ใช่ชีวิตของเรา ความพอใจ มันเป็นทุกข์ ความไม่พอใจมันเป็นทุกข์ก่อนที่จะพอใจไม่พอใจเพราะมีคนหลงอันนี้แหละคนไปติดนิมิตคือว่าไม่รู้จริงก็เลยไปเอาอันนั้นมาเป็นนิมิตครับ
ครับครับ
นี่มันเป็นอย่างนั้นครับ
เข้าใจครับอันนี้เรียกว่านิมิตนี่จะต้องหมายถึงว่าเอาอยู่ที่ตัวเรา
เอาที่ตัวเรา
ถ้าเป็นภายนอกก็เรียกว่าร่างกายให้ดูเรื่องร่างกาย
ร่าง เป็นนิมิตร่างกายครับ
ครับถ้าภายในอารมณ์จิตใจก็ให้ดูกำหนดรู้อันนั้น
ครับ
ก็เรียกว่าการได้ทำวิปัสสนาหรือว่าเห็นแจ้งใช่ไหมครับการเห็นแจ้งนี่ไม่ใช่ว่าไปเห็นพระพุทธเจ้า
เห็นแจ้ง ไม่ครับ
ไม่ใช่ว่าไปเห็นจิตใจคนอื่น
ไม่
ไม่ใช่ว่าเป็นไปเห็น เทวดาหรือว่าเห็นเลขหวยเลขเบอร์อะไรทำนองนั้นนะครับ
อันนั้นมันเป็นความคิดของคนหลงมันไม่ใช่เห็นอย่างนั้นอันนั้นเขาว่าคนหลงคนหลงผิด ไม่รู้จริงถ้าพูดตามตำรานะครับ
ครับ
เพราะว่า ธรรมที่ ถ้าพูดอย่างนี้ก็ได้นะแต่ว่าไม่ใช่ผมพูดนะมันมีในตัวหนังสือนะครับ ว่าพูดอวดอุตริมนุสสธรรมคือธรรมอันยิ่งของมนุษย์ไม่มีในตนเขาว่าเป็นอาบัติด้วยนะครับ
ครับ
เพราะว่าใครทำไม่ได้นะครับ
อ๋อ
ถ้าทำได้ก็ยังต้องทำให้ดูที่คุณถ้าสมมติคุณนะ
ครับ
ว่าคุณมองเห็นจิตใจผมถ้าผมคิดอยาก
ครับ
ด่าคุณอยากโกรธคุณคุณจะมองเห็นไหม
ครับก็ไม่เห็นเลยครับ
ก็มันไม่เห็นเนี่ยตัวของผมเองจะรู้ตัวของผมเองคุณจะมามองเห็นจิตใจผมทำไมผมเคยพูดเรื่องนี้ครับอาจารย์ที่เคยสอนกรรมฐานผม
ครับ
ท่านสามารถมองเห็นคนนั้นคนนี้ว่าคนนั้นจะมาเวลาเท่านั้นท่าน ผมก็เลยนึกอาจารย์นี่เป็นบ้าเดี๋ยวพูดอย่างนั้นก็ท่านเคยสอนกรรมฐานแต่ปากท่านก็ ย่ำคำมาครับไม่เชื่อมา
ยังเคี้ยวคำหมากยังกินหมากเลยครับ
ผู้อาจารย์นี่บ้าครึ่งนี่ว่าคนตายครึ่งนะครับคนตายครึ่งแต่ผมนึกอย่างนี้ท่านไม่รู้จักเลยครับ
ครับ
โอ้ทำไมไปมองเห็น
อ๋อแสดงว่าหลวงพ่อนึกด่าท่าน
นึกด่าในใจ
แต่ท่านก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เลยก็พูด
แสดงว่าท่านไม่เห็น
ไม่เห็นผมก็พูดสนุกสนุกไปให้ท่านเพลินไปเสร็จจิตใจผมทดลองดูทดลองอาจารย์
ครับ ครับครับ ครับ
พอดีนานๆเข้าผมก็อาจารย์แต่ว่าการเที่ยวมาสูบบุหรี่เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านว่ามีเป็นกิเลสมันจะเป็นกิเลสทำไมท่านว่าอ้าวแล้วกันอาจารย์เนี่ยมันโง่ถึงขนาดนี้แล้วมาสอนให้เราฉลาดทำไมเราจะฉลาดได้ทำไมสมัยเราเป็นเณร ธรรมดาอยู่กับคนโง่มันต้องโง่อย่างนี้
ครับ
อยู่ในคนฉลาดต้องฉลาดอย่างนี้ผมเลยตำหนิในใจ
ครับครับ
นี่เป็นอย่าง
อ๋อเข้าใจครับ
นี้
ทีนี้ก็เรื่องสมถะวิปัสสนาเนี่ยครับหลวงพ่อช่วยอธิบายให้ฟังคำว่าสมถะนี่มันต้องเข้าป่าเข้าดงไปนั่งอยู่คนเดียวในถ้ำในเหวหรือยังไงครับต้องอดข้าวต้องอะไรเข้าฌาน15 วันบางเดือนหนึ่งบางอย่างนั้นสมถะอย่างนั้น
โอ้เขาไม่เข้าใจครับเขาไม่เข้าใจเดิมผมก็เข้าใจอย่างนั้นเหมือนกันที่ผมทำกับที่อาจารย์ที่ว่าอาจารย์ที่ผมนึกในใจนี่ครับ
ครับ ครับครับ
นึกในใจว่าอาจารย์มีโง่ ป่าเนี่ยคนไม่เข้าใจครับป่าก็หมายถึงป่าดงพงไพรแบกกุดเข้าไปในถ้ำไปในป่าลึกๆอันนี้ตัวคนไม่เข้าใจครับ
ครับ
แต่สมัยนั้นผมก็ทำเหมือนกัน ป่าหมายถึงความยุ่งความหกแต่เราต้องพยายามมาดูจิตใจที่กำลังยุ่งกำลังหกนี่ครับ
หมายถึงจิตใจเรามันเกิดอารมณ์วุ่นวายฟุ้งซ่านอะไรมันรกรุงรัง
นี่หมายถึงจิตใจ นี่ นี่แหละป่าหมายถึงตรงนี้
ไม่สงบอ๋อ
นี่แหละป่าที่ตรงนี้
ป่านี่หมายถึงป่า
เราต้องพยายามที่ผมเคยได้ยินเจ้าคุณพุทธทาสบอกว่า ถางป่าอย่าตัดต้นไม้เนี่ย
ครับครับ
แล้วก็ฟังคำเดียวเท่านี้ก็พอถ้าคนมีปัญญานะครับ
ครับ
ท่านก็หมายถึงความโง่นั่นเอง
ครับ
หมายถึงจิตใจมันมืดคนโบราณเขาสอนลูกสอนหลานนะครับ
ครับ
ไม่เหมือนกับพวกเรานี่นะ
ครับ
พาลูกพาหลานเข้าไปในวัดก็จับดอกไม้มั่ง ธูปมั่งเทียนมั่งแต่คนสมัยนี้ก็จับไปเหมือนกันแต่เขาทำกันไปอย่างที่
ครับ
ปูปูปลาปลาอย่างนั้นเห็นเขาทำก็ทำตามกันมาไม่มีความหมายเลยครับตรงนี้
ครับ อ๋อ
แต่ถ้าพูดอย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับ
ครับ
พูดสำหรับพวกเราได้อย่างนี้เป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ อ๋อ
ถ้าจับดอกไม้ไปเมื่อเอาดอกไม้ปูชาในพระพุทธรูปเนี่ยท่านก็ไม่ได้มีหอมและท่านก็ไม่ได้มีเห็นว่าสวยงามเพราะตาท่านก็ไม่รู้เดินไปไหนดังท่านก็ตันเนี่ยเป็นอย่างนี้แต่คนโบราณถามว่าเอาดอกไม้ไปปูชาหนู สวยไหมดอกไม้สวย
ครับ
ก็ต้องทำจิตใจให้มันสวยอย่างนี้หนูไปไหนมาไหนจะเป็นหน้าดูหน้าชมอย่างนี้
ครับ
เมื่อจุดธูปลงไปธูปหอมไหมหอมดังพระพุทธรูปท่านตันแต่ท่านทำกายวาจาใจของหนูให้มันหอม
อ๋อเรียกว่า จมูกท่านไม่มีรูแล้วท่านจะไปรู้เรื่องยังไงนะ
นั่นน่ะ อย่างนั้นน่ะพอจุดเทียนลงไปเป็นยังไงหนูสว่างสว่างถ้าเดินกลางคืนถ้าไม่จุดไฟมันตกตมตกของท่านสอนวันนี้คนน่ะมีตาสองตามีหูสองหูการดูเขาต้องมีตาสองตาจุดเทียนสองเล่มไปเนี่ยต้องมีปัญญาดูการทำของเขาหูสองหูฟังคำพูดของเขาคิดถูกหนูต้องคิดนี่มันเป็นอย่างนั้นอันเรื่องสมถกรรมฐานมันอยู่อย่างนี้ครับเลยว่าขั้นแรกต้องสอนเด็กๆครับอันนี้ไม่ใช่แบกกฎเข้าป่าในสมัยนี้โอ้โห พระกรรมฐานตั้ง9 ปี 10 ปีแบกกฎเข้าไปป่าก็ดี แต่อันนี้เป็นวิธีของคนเด็กอมมือปู่ย่าตายายสอนเป็นอย่างนั้นครับ
เมื่อเราเจริญสมถกรรมฐานดังที่หลวงพ่อว่าให้รู้ให้เข้าใจอะไรต่ออะไรเนี่ย เสร็จแล้วเราก็ วิปัสสนานี่ครับมันก็คล้ายๆกัน
ก็คล้ายๆกันมันเป็น
ส่วนมากเห็นทำกันนะแบบเดียวกันหมดคำว่าสมาธิก็เหมือนกันสมถะก็เหมือนกันวิปัสสนาก็เหมือนกันคือไปนั่งหลับตาอะไรกันมองนั้นเข้าป่าเขาเห็นไป
มา อันนั้นเลยว่าคนยังไม่เข้าใจ
เพราะฉะนั้นก็เท่าที่หลวงพ่อได้อธิบายมานี้เท่าที่ผมเข้าใจหรือว่าคิดว่าญาติโยมก็คงเข้าใจตามคำพูดของหลวงพ่อว่า ถ้าหากว่าเข้าใจเรื่องบุญจริงๆในพุทธศาสนาจริงๆก็ต้องเข้าใจหมดศีลสมาธิปัญญาก็ต้องเข้าใจหมด
เข้าใจหมด เข้าใจหมดครับ
เรียกว่าเข้าใจปฏิบัติถูกต้อง
ครับ
เลย อันนี้เรียกว่าเข้าใจของจริง
ครับ
ส่วนไม่เข้าใจก็ต้องทำไปอย่างนั้นแหละ
ทำไปอย่างนั้น
ทำสมาธิก็ต้องนั่งอย่างนั้นทำอย่างนั้น
ครับ
สมถะก็ต้องหนีเข้าป่าไปอยู่คนเดียว
ครับ
วิปัสสนาก็ต้องไปเห็นจิตเห็นใจคนอื่น
ครับ
ต้องไปเห็นเลขเห็นหวยเห็นเบอร์อะไรอันนั้นเรียกว่าไม่เข้าใจหรือว่าไม่ถูกใช่ไหมครับ
ก็ถูกของเขา
ครับ
มันไม่ถูกในทางพุทธศาสนา
ของเขาจะไม่ถูก ครับ
มันไม่ถูกคำสอนของพระพุทธเจ้าครับแต่มันถูกของเขา คือคนโง่มันต้องถูกอย่างนั้นสมมุติเอาของดีให้ไม่เอานอกคนทุกวันนี้ผมก็เคยเจอมาเหมือนกัน
ครับ ครับ
ถ้าเอาของปลอมให้เอาทันที คนสมัยนี้มีพระเครื่องแขวนคอ ศักดิ์สิทธิ์แขวนคอแล้วเขาว่ามันขลัง ปืนยิงไม่ออก มีดพาฟันไม่เข้าเขาเข้าใจอย่างนั้นแต่ความจริงมันไม่เป็นอย่างนั้นคนสมัยนี้มันไม่เข้าใจ พอปืนยิงไม่ออกนั้นน่ะ ตามความเข้าใจนะ อาตมาเคยพูดอย่างนี้เมื่อเขายิงกันแล้วคุณจะออกไป ทางเสียงปืนไปไม่ได้อันตรายมันมีก็สอนอย่างนี้ ครับ มีดถ้าฟันไม่เข้าเขาฟันเขาแทงกันคุณอย่าเข้าไป เข้าไปทีนั้นเขาจะฟันเราเขาจะแทงเราอันนี้ฟันไม่เข้าจริงๆ แทงไม่ออกจริงๆไม่เหมือนกับคนที่ไม่เข้าใจ คนที่ทำตะกรุดและเหรียญขายเนี่ยเขาไม่เข้าใจเขาถ้าพูดตรงๆเขาเป็นคนหลอกลวงวะ เขาหลอกลวงให้คนมันโง่เข้าไปคนตายนะ เขาเอามีดเอาปืนยิงกันมีแต่ผ้าเครื่องแขวนคออย่าง มากๆเลยอันนี้มันไม่ใช่เป็นของจริงของแท้คนที่โง่ก็ต้องเชื่ออย่างนั้นแหละ คนที่มีปัญญาอย่างที่ อาตมาหรือผมพูดนี่ว่า โยจักขุมาโมหะมาลาปะกโทท่านพระองค์ใด มีพระปัญญาจักษุขจัดมลทินคือโมหะเสียแล้วคนมีปัญญาต้อง กำจัดความหลงออกไปได้ สามังว่าพุทโธสุขโตวิมุตโตแต่ว่าพระพุทธเจ้า ตรัสรู้ชอบโดยพระองค์เองมาลัสสะปาสาวินุโมจนันโตปาเปสุเสมังสนตังวิเนยังทรงเสื่องซุมนุมชนอันเป็นเวไนจากบ่วงแห่งมารให้ถึงความเกษมว่าอย่างไรเดี๋ยวนี้พระเดี๋ยวนี้ไม่สุดอย่างนั้นนะ เพื่อก็เดิน เข้าไปปุ๊บเดียวก็อ้าวโยม เอาเหรียญนะเนี่ยอย่างนั้นเอาพระนะก็ต้องควักให้เมื่อให้เหรียญให้พระ ธรรมดาโยมก็เกรงอกเกรงใจ ก็ต้องให้สตางค์ท่านมั่งมันเป็นอย่างนั้นแต่เราไม่เข้าใจนะจริงนะตอนเนี้ยจริงไหมโยม นี่มันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมอันนี้แหละปัญหาที่พวกเราต้องทำตัวของเราให้เป็นพระ อย่าเพิ่งไปอาศัยพระภายนอก พระภายนอกมันเป็นอิฐเป็นปูน มันไม่แข็งตัวการขนย้ายหรือจะไปไหนมาไหนก็ลำบาก ถ้าวางลงหลุดมือเราไปตกกระแทกดินก็หักกระแตก มันไม่เหมือนกับที่เราให้เราเป็นพระได้